ชมพูกับบัตรใบสีเขียว บัตรใบสีชมพูเป็นการเลือกนายกจังหวัด เป็นการเลือกผู้นำจังหวัดของเรา ใบสีชมพู ผู้สมัครของเราคุณทรงธรรมเบอร์ 3ส่วนบัตรใบสีเขียวครับเป็นบัตรเลือกสมาชิกสภาอบจ. ผู้สมัครของเราเขตนี้ครับเบอร์ 1ครับคุณภานุพงษ์จันหอม เอาอีกครั้งขอบคุณมากครับพี่เอาอีกครั้งนะครับจะได้เข้าใจตรงกันบัตรใบสีชมพูเลือกนายกจังหวัดเลือกผู้บริหารจังหวัด
แม่มันดับอ่ะ ดูได้ไหม
ผู้สมัครของเรา คุณทรงธรรมเบอร์ 3ส่วนบัตรใบสีเขียวเลือกสมาชิกสภาอบจ. ผู้สมัครของเราคุณเป็นต่อภานุพงษ์จันหอมเบอร์ 1อะไรนะครับได้ครับเดี๋ยวลงไปนะครับท่านใดอยากจะกลับมาจับไม้จับมือกับเราอยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับเดินเข้ามาที่รถได้นะครับผมประชาสัมพันธ์นิดเดียวครับผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านว่า1สิทธิ์1เสียงของทุกท่านสำคัญ1สิทธิ์1เสียงของทุกท่านช่วยพวกเราสร้างสรรค์ระยองที่ดีกว่านี้ได้ ท่านเชื่อเหมือนพวกเราไหมว่าจังหวัดของเราดีกว่านี้ได้งบประมาณของอบจ.นะครับมีปีละ 3,000 ล้านบาทท่านทราบไหมครับ 3,000 ล้านบาท1สมัยเรากำลังจะเลือกคนไปบริหารเงิน 12,000 ล้านบาท ฟังอีกครั้งนะครับสำคัญมากเลือกตั้งวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้เลือกคนไปบริหารเงิน 12,000 ล้านบาทใน 4 ปี นี่คืองบประมาณของอบจ.ครับเงิน 12,000 ล้านบาทใน 4 ปีนี้พ่อแม่พี่น้องครับไม่ได้หล่นมาจากท้องฟ้านะครับแต่มาจากภาษีของทุกท่านมาจากน้ำพักน้ำแรงของทุกท่านนะครับดังนั้นพวกเราสัญญาครับถ้ามีโอกาสเข้าไปบริหารจังหวัดระยองงบประมาณจำนวนนี้เราจะใช้อย่างมีประสิทธิภาพเราจะใช้อย่างโปร่งใส เราจะ ไม่ทุจริตคอร์รัปชันนี่คือคำสัญญาของพวกเรา1 กุมภาพันธ์นี้1สิทธิ์1เสียงของทุกท่านเชิญชวนมาร่วมเดินทางกับพวกเรามาเปลี่ยนแปลงมาสร้างระยองที่ดีกว่านี้ให้กับลูกหลานของเราครับทุกท่านครับท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าพวกเราได้เข้ามาบริหารจังหวัดระยองเราจะเอางบประมาณไปทำอะไรบ้าง สิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงการจัดสรรงบประมาณครับเราจะเอาไปพัฒนาระบบสาธารณสุขไปพัฒนาโรงพยาบาลสุขภาพประจำตำบลให้มีหมอมีเจ้าหน้าที่ครบครันมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือการแพทย์ที่สามารถดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องเดินทางไปต่อคิวนานที่โรงพยาบาลศูนย์ พวกเราอยากจะเอามาพัฒนาด้านการศึกษาครับเอามาทำโรงเรียนเพื่อให้ลูกหลานของเราได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพแข่งขันกับโลกได้ตอบสนองทักษะแห่งอนาคตเราอยากจะเอามาพัฒนาวิสาหกิจชุมชนครับส่งเสริมผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยในจังหวัดของเราระยองไม่ได้มีแต่โรงงานขนาดใหญ่ระยองยังมี วิสาหกิจชุมชนแล้วก็เกษตรกรที่แปรรูปทำตั้งแต่ผักผลไม้ ที่มี ความสวยงามอยู่ในตัวมันเอง ดังนั้นเราอยากจะใช้งบประมาณของอบจ.มาสนับสนุนคนตัวเล็กตัวน้อยครับเราอยากจะเอาทำอะไรอีกครับเราอยากจะเอางบประมาณของอบจ.มาสนับสนุนด้านการประปาครับ หลายท่านยังเข้าไม่ถึงประปาที่สะอาดไหลแรงตลอด 365 วันต่อปี เราอยากจะมาพัฒนาเรื่องน้ำประปาในจังหวัดระยองให้คนระยองได้เข้าถึงน้ำประปาที่มีคุณภาพทั้ง 365 วันต่อปี เราอยากจะเอามาพัฒนาด้านการชลประทานครับให้เกษตรกรในจังหวัดของเราได้เข้าถึงน้ำเพื่อการเกษตรนี่คือสิ่งที่เราจะทำจะจัดสรรงบประมาณใหม่โครงการที่ไม่มีประสิทธิภาพโครงการที่ไม่ตอบโจทย์ความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะไม่ใช้จะหยุดใช้งบประมาณจะเอางบประมาณมาทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งเราเชื่อว่าจะตอบสนองจะยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องได้ดีขึ้น 1 กุมภาพันธ์ครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันทวนกันอีกครั้งครั้งสุดท้าย บัตรใบสีชมพู เบอร์ 3 คุณทรงธรรมสุขสว่างนายกอบจ.จากพรรคประชาชน บัตรใบสีเขียวครับเบอร์ 1นะครับภานุพงษ์จันหอมหรือเป็นต่อผู้สมัครสมาชิกสภาอบจ.อำเภอแกลงเขต 4 เขตที่นี่เบอร์ 1บัตรใบสีเขียวเบอร์ 1บัตรใบสีชมพูเบอร์ 3พ่อแม่พี่น้องครับ ท่านเคยให้สนับสนุนให้ความสนับสนุนกับพวกเรามาแล้วในการเมืองระดับชาติในการเลือกตั้งทั่วไป ในปี 2566 วันนั้นยังเป็นพรรคก้าวไกลอยู่ วันนี้เรามาขอโทษครับที่เราไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
เบอร์ 3ช่อง 3เบอร์ 3
วันนี้เราเป็นฝ่ายค้าน แต่วันนี้เป็นการเลือกตั้งระดับจังหวัดครับเป็นการเลือกตั้งระดับระยอง เรามาขอความสนับสนุนจากท่านอีกครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งระดับจังหวัดครั้งนี้ ขอโอกาสเลือกผู้นำผู้บริหารจังหวัดนายกจังหวัดขอโอกาสเลือกสมาชิกสภาจังหวัด จากพรรคประชาชนอีกครั้งหนึ่ง จะตั้งใจทำจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวัง ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน 1 กุมภาพันธ์นี้ขอบคุณนะครับท่านใดยังไม่เห็นนะครับยกมือให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนี่ครับผู้สมัครนายกอบจ.ของเราครับด้านซ้ายมือของผมคนนี้นะครับ และท่านนี้นะครับด้านนี้นะครับผู้สมัครสมาชิกสภาอบจ.ของเราที่เขตนี้นะครับคุณภานุพงศ์เป็นต่อครับ ฝากพวกเราทั้งสองใบทั้งบัตรใบสีชมพูเบอร์ 3และบัตรใบสีเขียวเบอร์ 1ด้วยครับขออนุญาตใช้เครื่องเสียงณตลาดจุดนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาก
สวัสดีค่ะ